ค่ะที่เห็นอยู่นี้นะคะก็เป็นเห็ดพิษชนิดหนึ่งอะค่ะที่เขียนอยู่ในโบรชัวร์ของ ศูนย์พิษวิทยาของสวีเดนนะคะ ตัวนี้ชื่อว่า Panterflugsvamp ค่ะ เป็นเห็ดในตระกูล Amanita นะคะ ก็อันนี้ยังเป็นดอกอ่อนเขาอยู่ค่ะ หมวกมันก็จะออกสีน้ำตาล ไล่โทนสีไปนะคะ ก็แล้วแต่ละหมวกเห็ด บนหมวกเห็ดก็จะมีจุดสีขาวๆค่ะ ขาเห็ดก็จะสีขาวนะคะ ขนาดหมวกเห็ดก็ ถ้ามันบานออกมาก็ มีขนาด 5-12 เซนติเมตรค่ะ แล้วก็มีจุด เกล็ดสีขาวอยู่บนหมวกนะคะ ขาก็จะสีขาวค่ะ แล้วก็ที่คอเห็ดนะคะ ที่ขาเห็ด ที่ก้านเห็ด มันก็จะมีวงแหวนสีขาวนะคะ รอบอยู่นะคะ ดอกโตขึ้นมา แต่ว่ามันก็ไม่เสมอไปนะคะ อาจจะร่วงหล่นก็ได้นะคะ ส่วน ล่างของขา ส่วนล่าง ของเห็ดนะคะ ส่วนที่ติดอยู่กับพื้นมันจะบวมๆค่ะ ตรงนั้นมันจะมีลักษณะเหมือนถุงเท้านะคะ ซึ่งเป็นลักษณะหนึ่งของเห็ดพิษค่ะ แล้วก็เห็ดนี้จะมีเติบโตอยู่ในป่าไม้ผลัดใบนะคะ แล้วก็ตามสวนสาธารณะตามสนามหญ้าค่ะ บางครั้งก็พบในป่าสนนะคะ อันนี้ก็เป็นสนามหญ้าข้างทางนะคะ อยู่ใต้ต้นไม้นะคะ เป็น Panterflugsvamp ค่ะ หมวกจะออกสีน้ำตาล แบบนี้นะคะ สีจะเข้มอ่อนก็แล้วแต่ว่ามันอยู่ในร่มหรือในแดดนะคะ ขาจะสีขาวๆค่ะ แล้วก็มีเกล็ดสีขาวอยู่ที่หมวก เราก็พยายามคุ้ยดินออกนะคะ จะเห็นว่าที่ขาข้างล่างส่วนที่อยู่ใต้ดินนะคะ มันจะมีเป็นบวมๆนะคะ เป็นกระเปาะกระเปาะตรงนั้นเขาเรียกว่าถุงเท้าค่ะ หรือหลายคนเรียกว่าถุงเท้าตรงนั้นนะคะ นี่คือเห็ดพิษค่ะ Panterflugsvamp ค่ะ ถ้าสมมติว่าใครพลาดแล้วไปเก็บมากินนะคะ ก็ผลแล้วก็อาการเป็นพิษที่มีนะคะ เห็ดนี้ก็จะทำลายระบบประสาทค่ะ แล้วก็ทำให้เกิดอาการวิงเวียนสับสนวิตกกังวล สติสัมปชัญญะลดลงนะคะ แล้วก็ปวดชาเป็นตะคริว บางครั้งทำให้เกิดอาการคลื่นไส้และอาเจียนได้ค่ะ ถ้าสมมติว่าเราเกิดกินเห็ดพิษเข้าไปนะคะ เรารู้ว่าพลาดแน่นอนอะไรอย่างนี้นะคะ วิธีแรกเขาบอกว่า วิธีการช่วยเหลือตัวเองในขั้นแรกก็คือทำให้ตัวเองอ้วกออกมานะคะ ก็คือ ล้างมือให้สะอาด แล้วก็2นิ้วล้วงลงไปในคอนะ ล้วงไปลึกๆ แล้วก็ให้มันอาเจียนออกมานะคะ หรือไม่ก็ แล้วหลังจากนั้นนะคะ ก็รีบ โทรหาเบอร์ฉุกเฉินในประเทศของคุณนะคะ หรือว่าศูนย์พิษวิทยาค่ะ เขาก็จะมี รายละเอียดต่างๆไว้ให้นะคะ ก็ลองหาอ่านดูค่ะตามโบรชัวร์นะคะ ของสวีเดนก็ 112 ค่ะ ก็โทรไปได้ 24 ชั่วโมงนะคะ แล้วก็ ใครที่อยู่ประเทศอื่นก็ควรหาข้อมูล ในการที่จะโทรไปขอความช่วยเหลือของตัวเองไว้นะคะ Panterflugsvamp ค่ะ เป็นเห็ดพิษอีกชนิดหนึ่งนะคะ ที่อยู่ใน list ที่ ศูนย์พิษวิทยาของสวีเดนนะคะ เตือนทุกคนนะคะว่าอย่าไปยุ่งกับมันนะคะ เพราะว่าพิษมันจะทำให้ระบบมีผลกับระบบทางเดินอาหารนะคะ อาการแรกที่เป็นก็คือจะอาเจียนออกมานะคะ แล้วก็เจ้าตัวนี้มันจะไปคล้ายกับ rodnande flugsvamp ที่มันกินได้ แต่ว่านั้นเนื้อมันจะชมพูชมพูค่ะ ก็แต่ว่าตัวนั้นก็เป็นเห็ดที่มีพิษเหมือนกันนะคะ แล้วเขาบอกว่า มันจะกินได้ก็ต่อเมื่อเราไปต้มด้วยความร้อนแล้วก็เทน้ำทิ้งก่อนนะคะ ยังไงก็ใครที่ไม่เป็นก็ควรระมัดระวังนิดนึงนะคะ เพราะว่ามันมีคู่เหมือนที่ มีอันตรายกับสุขภาพ ก็ศึกษาให้ดีก่อนค่ะ ส่วนว่าใครจะกินหรือไม่กินนั้นก็แล้วแต่การตัดสินใจของคุณเองนะคะ เป็นดอกอ่อนๆของเขาค่ะ สังเกตดูว่าทุกดอกนี่จะโดนเจ้าทากจัดการเขมือบหมดนะคะ ก็มีตรงนี้มีอยู่ 4 ดอกนะคะ ค่ะก็ถัดมาจากเมื่อกี้นี้นะคะ ที่เราพาไปดู Panterflugsvamp นะคะ พอเราปั่นจักรยานมาอีกนิดนึงนะคะ เราก็มาเจออันนึงที่เราเรียกว่า rodnande flugsvamp อะค่ะ ที่ เราจำชื่อทางวิทยาศาสตร์ไม่ได้นะคะ ชื่อสวีเดนเราก็คิดว่ามันเริ่มต้นด้วย rodnande แล้วก็ flugsvamp เนี่ยแหละค่ะ ก็อันนี้ เราอ่านในตำราภาษาอังกฤษเขาบอกว่ากินได้นะคะ มันจะต่างกับตรงเมื่อกี้นี้ก็คืออันนี้ขามันจะออกกับหมวกมันจะมีแบบสีชมพูชมพูปนด้วยนะคะ ซึ่ง ตัวนี้อาจถ้าคนดูไม่เป็นอะไรเงี้ยก็อาจจะสับสนกับตัวเมื่อสักครู่นี้ที่เป็น Panterflugsvamp นะคะ ซึ่งมีพิษนะคะ ตัวนี้เห็ดตัวนี้เองตอนดิบๆมันก็มีพิษค่ะ เขาบอกว่าให้ต้มน้ำทิ้งก่อนแล้วค่อยเอามากินนะคะ แต่ว่าตำราสวีเดนไม่แนะนำให้กินค่ะ เพราะเขาไม่แน่ใจว่าต้มแล้วพิษออกหมดจริงๆหรือเปล่านะคะ เคยสอบถาม ผู้เชี่ยวชาญ svampkonsulent มาครั้งหนึ่งเขาบอกว่าไม่แนะนำให้กินเพราะว่าไม่มั่นใจแล้วก็ไม่ชัวร์นะคะ แต่ตำราประเทศอื่นเขาบอกว่ากินได้แล้วหลายคนเคยกินแล้วบอกว่าอร่อยด้วย ยังไงเรื่องของการเก็บกินนี้นะคะ มันก็ขึ้นอยู่กับ การตัดสินใจของแต่ละคนนะคะ ว่าจะยังไงนะคะ แต่ถ้ากินไปแล้วมีอาการอะไรผิดปกติก็ควรที่จะหยุดกินนะคะ แล้วก็ไปหาหมอค่ะ แล้วก็บอกเขาด้วยว่าเราทานอะไรไปนะคะ ถ้ามีรูปหรือตัวอย่างไปให้เขาด้วยก็จะดีมากค่ะ เพราะว่าเขาจะได้ติดต่อผู้เชี่ยวชาญนะคะ แล้วก็รักษาเราได้ทันท่วงทีนะคะ ถ้าเราไม่มีข้อมูลตรงนี้นะคะ เขาก็ไม่รู้ว่าจะช่วยเรายังไงนะคะ แล้วก็ ถ้าเราไม่รู้ด้วยว่าเพราะว่ากินมาจาก พิษที่เกิดนี้มาจากเห็ดเขาก็ไม่รู้ว่าจะรักษาเรายังไงนะคะ เขาเห็นเรามีอาการอ้วกอาเจียนอะไรแบบนี้เขาก็คิดว่าคงไม่เป็นไรหรอกกลับไปดูอาการที่บ้านเดี๋ยวก็หายอะไรแบบนี้นะคะ ซึ่งมันก็อันตรายมาก ถ้าเรารักษาได้เร็วเราก็สามารถ ถ้าเรารู้เร็วก็สามารถรักษาได้เร็วนะคะ ทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่าเรากินไปมากหรือน้อยนะคะ ถ้ากินไปมากอาจจะช่วยไม่ทันก็ได้นะคะ ยังไงก็ศึกษานิดนึงนะคะ เรื่องนี้ เพราะว่าเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนมากค่ะ โอเค แล้วก็ฝากไว้เท่านี้นะคะ เพราะว่าปั่นจักรยานผ่านนะคะ ระหว่างที่จะไปขึ้นรถไฟกลับบ้านนะคะ ก็เลยเห็นเห็ดข้างทางก็เลยพูดไปเรื่อยเฉอยนะคะ เป็น วิดีโอเฉพาะกิจแล้วกันเนาะที่ พยายามที่จะแบ่งปันสาระเกี่ยวกับเห็ดค่ะ แล้วก็ที่ได้เรียนรู้มาแล้วก็ได้ไปฟังจากผู้เชี่ยวชาญมานะคะ ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมกันเช่นเคยนะคะ จาก Yui in Lund ค่ะ สวัสดีค่ะ